อุ้ยน่ากินว่ะ ไปกินเสร็จแล้วไปหากาแฟเราไป Nikko กัน
ได้
ตกลงเอาร้านกาแฟที่เดินไปเจอ
อ่า
เมื่อคืนเนี่ย
อ่า บอกเลยว่าเราได้ชาร์จแบตมาแล้วมาเต็มเดี๋ยวเราเติมพลังด้วยกาแฟอีกคราวนี้ละมึงใครจะขับก่อนให้ผมขับไหมครับ
ได้ครับโอ้โหคุณฟิตอยู่แล้วนะ
วันนี้ผมมาพร้อมบริการคุณเต็มที่เลย
ต้องข้ามถนนผมเชียร์ให้เรายืนรอไฟแดงตรงนี้ก่อน
ได้ตรงนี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 ้ร่มตรงนี้ร่ม
ไหนตรงไหน
อ๋อเปิดไหมเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นร้านกาแฟนะพี่เอาข้ามได้แล้ว มาลายอยู่นี่
เศร้า จะกินกาแฟเฮ้ย
โอเคจ้ะพี่จ๋า Nikko จ้ะ41 กิโลเมตรจ้ะถ้าผ่านแวะพักจุดขอแวะพักนะซื้อกาแฟนะ
คาเฟ่สแน็คเบค
คาเฟ่ เฮ้ยพี่
ว่างเปล่า
เห็นป้ายปะ
close
ปิด
พอปิด2ร้านนะเริ่มหวั่นใจแล้วนะ
โชคชะตาเหมือนจะไม่เข้าข้างให้เรากินกาแฟครับพี่เบลสุพลครับ
อดแดกตามเคย
ครับผมจะได้กินตอนไหนอะพี่
จุดพักรถเท่านั้น
งั้นก็ไปตามทางเนาะ
จ้ะ
หิวกาแฟ
นี่เราเหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วฮะ
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วแต่ผมว่าเติมกาแฟให้เต็มเราก็ไปลุยเลยดีกว่าปะ
เติมกาแฟให้เต็มเท่าไหร่ถึงจะเต็มวะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มีกาแฟสดไหม หรือมันกดตู้วะ เฮียช็อก <laughs> ผมก็ต้องลาเต้เย็น นี่
อ๋อหวาน
มันก็น่าจะไม่หวานนะแต่มาหวานสัตว์
อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนี่ใส่น้ำตาล
โอเคใส่ไปเดี๋ยววะคนหวาน สดปะ
ขอบคุณครับเย็นปะ
เย็นเจี๊ยบ
นี่
ว้า
โอ้ ยังไง ไม่รอดเหรอ
อย่าตามมา แฟป๋องเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราเข้า Nikko ไปให้ได้สักที่หนึ่งแล้วแวะกินข้าวกัน
ดีมาก
เนาะอยากไปนั่งกระเช้าอะดูวิว หมุนอันนี้หน่อยไหม
เอาดิ
นี่คืออะไรอ่ะไอดอล
Twice ไงไม่รู้จัก Twice เหรอ
อยากรู้เลยอ่ะ
300 เยนเท่านั้นน่ะ
300 เยนนะ
มึงจะสนิทกับเขาเลย
พี่นี่วงเกาหลีป่าวะจริงๆ
ซาน่าเออว่ะเจ้าเกาหลีป่าวะ
เฮ้ยเกาหลีอ่ะต้องเอาวงเกาหลีกลับไปจากญี่ปุ่นอะนะ
ไม่เป็นไร
อ่ะก็ได้วะ ไหนอ่ะ
อ๋อมันคืออะไรพวงกุญแจ
ใช่
อ๋อมีสองคน
มีสองคน
อ่ะ
อ่ะโอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมือง Nikko ครับผม
โอ้สุภาพมากพอมันเป็นเมืองมรดกโลกมันรู้สึกว่ามันจะต้องมีการอนุรักษ์แบบเกิดขึ้นอ่ะ
เนาะ เออมันดูขลังอ่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่แหละนี่แหละพี่เฮ้ยสวยว่ะ
มั้ง ว้า ว สะพานนี้
ชินเคียว เขาบอกว่าถ้าแบบมาตอนที่ใบไม้เปลี่ยนสีอ่ะ
อืม
มันจะเปลี่ยนสีทั้งเขาเลยเว้ยที่เนี่ย
แต่ตอนนี้นี่คือเขียวปัดทั้งเขาเลยนะ
ใช่หน้าร้อนเนี่ย
จริงๆแต่ละที่คือมาแต่ละช่วงมันก็คนละ feel นะ
ใช่
โอ้ น้ำใสมาก
เนาะ สวยมากเลยว่ะ
เนาะ น้ำมันใสมากด้วยอะ เหมือนโดนสะกดจิต
เออ
เหมือนแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
เฮ้ยแต่นี่สวยดีว่ะ ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
หนึ่งสอง โอ้ เป็นไงบ้างครับ
ได้ เดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้าก่อนนะเพราะว่ามันปิด4
อือฮึ
โมง
อืม
นี่ จะ2 โมงแล้วเดี๋ยวไม่ทัน พี่รีบกินดิ
เดี๋ยวจะซ้ำรอยเดิม
อะไรปิด4 โมงนะ
โอ้อะไรไงโอ้อะไรโอ้อะไรไงทำไมคุณลืมล่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าลืมเลยนะที่เราลงไป2 นาทีไง โอ้อะไรไง
ไปพี่ไปกระเช้านะ มันบอกว่า 23 นาทีอะพี่
ใช่ใช่ เนี่ย ต้องอย่างเดียวนะตอนนี้
ครับตรงอย่างเดียวเลยครับ ไป ไปพี่เดี๋ยวปิด
โห นั่นคือทางลงใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยน้ำตกอยู่นั่นไง
ไหน อ๋อเออว่ะไปแต่เราเอากระเช้าก่อนดีกว่าพี่ อันนี้ไงอ๋อโรบเวลง ไป
ใช่
โรบเว พี่เบลพี่
อ๋อเราไม่ต้องให้เขาเข้าด้วยดูใช่ไหม ใช่ อ๋อดูอยู่ นี่ไงน้ำตก
แต่มันแปลกนะเว้ยพี่มันแปลกที่มีน้ำตกแล้วข้างบนเป็นเลคแล้วเป็นหมู่บ้านอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะมันแปลกอ่ะมันเหมือนเป็นถ้วยแล้วมีใครมาเจาะรูแล้วน้ำมันไหลออกอ่ะ
<laughs> น้ำรั่วออกมาแต่ก็ต้องเป็นน้ำจากเลคไหลลงมานะ ขึ้นมาแล้วเย็นเจี๊ยบเลย
อ๋อนี่ฝั่งที่เรามาที่เราขึ้นมาฮะ โหไม่อยากจะคิดตอนที่ใบไม้เปลี่ยนสีเขาบอกมันเปลี่ยนทั้งเขาเลยเว้ยที่เนี่ย ไปน้ำตกกันครับ
ね、はい、ありがとうございます。
แดดหายไปแล้ว
เฮ้ยได้ยินเสียงน้ำแล้ว น่าจะอันนี้ปะเสียงมันชัดมากตอนเนี้ย
อืม
อุ้ยหมา ชิบะ ดูการแท็กซี่
ใช่ happy มาก เจอเพื่อน คือน้ำตกน้ำตกไม่เอาละ เจอหมาเลิก
What's your name? เอ้ย ฮะฮะ เอจิ เอคิจิ ถามผิด <laughs> ถามเขาชื่ออะไร เอคิจิ ตัวผู้ตัวเมียพี่
ไม่รู้เลยดู
มองให้หน่อยดิ
มึงมองสิ ขอหน้าใกล้ๆกันหน่อยได้ไหมฮะ
ได้สิฮะ You welcome. อันนี้นอนเลยอ่ะ
เออ
อันนี้ชิล
วันนี้แม่งไม่ไปไม่เอาอะไรงั้น
กูขอนอน
ขออยู่ตรงนี้ฟังเสียงน้ำตกก็พอ
ชิลชิลมาชิล สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้มาเที่ยว Nikko ครับ เฮ้ย อย่ารวบคำดิ ว่าจะไปไหนต่อครับ ผมว่าจะไปทะเลสาบตรงข้างๆเนี้ยครับ
จะปิดแล้วไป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 เออ
อ๋อครับครับครับ เฮ้ยแสงตอนนี้แบบ
งดงามนะ
กำลังดีเลยนะ พอเย็นเข้าหน่อย5 โมงแล้วไงยังดีที่ตอนตกเย็นแล้วมันยังแบบมีอากาศเย็นๆมาให้แบบ
อืม
เย็นกับบ้านเราตอนเย็นอ่ะ
ดี
มันมีความชิลอยู่นะ มีความชิลของมันอยู่เลยล่ะ
ว้าว ชิลหนัก ดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
สุดท้ายเราได้มาจบกาแฟฟินๆที่นี่ว่ะ อาริกาโต
อาริกาโต แล้วก็ถีบเรือเป็ดกันไกลเหมือนกันเนาะ
เมื่อกี้อัดกันมา
นักซิ่งนักซิ่งเอาจริงๆปั่นกันเร็วเหมือนกันนะเว้ย
เออ
นี่ปั่นกันเร็วมากนะ สุดท้ายแล้วครับพี่เบลครับ
ในที่สุดเราก็ได้กินนะ
โชคชะตาไม่ทิ้งเรา หลังจากที่หาร้านกาแฟไม่ได้เลยจนต้องไปกินกาแฟกระป๋อง
คือ
กาแฟตู้
เขาไม่ ให้เรากินในวิวห่วยๆไง
อ๋อ
เขาเลือกสรรแล้วให้เราแบบมาเจอทะเลสาบนี้ ก็ถือว่าเป็นกาแฟจริงๆของวันที่เวิร์มาก
ต้องมีกับคุณลุงแบบว่าพายเรือผ่านแล้วกินกาแฟ โอ้ชิลหนักจริง
สโตกคุณลุงก็นุ่มมากเลยนะ
ๆนุ่ม
ดูดิ นึกว่าถ่าย slow คุณลุงอยู่อะ แต่จริงๆคือคุณลุงหมดละคุณลุงมาตั้งแต่11 โมง
มาไกล
ขากลับคุณลุงบอกอ่ะปล่อยไหลไป
สุดท้ายแล้วนี่เราก็อยู่ Nikko ทั้งวันนะเอาจริงเราใช้ทั้งวันนี่ยังแบบไม่ได้ครบทุกเม็ดด้วยนะ
ใช่ ไม่พอหรอกแต่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะถือว่าได้เห็นจุดสำคัญสำคัญ
ที่เนี่ยใกล้โตเกียวด้วย
อืม
มาง่าย
คือเรามาโตเกียวบ่อยมากเราไม่เคยคิดที่จะมาแบบว่าเมืองที่ใกล้เลยเนาะ
น่าแวะมามากเลยนะเพราะนั่งรถ
มันจริงๆมัน one day trip ได้เลยนะ
ใช่มันนั่งรถไฟแป๊บเดียวเองพี่แป๊บเดียวก็ถึงละหรือเช่ารถขับก็ได้จากโตเกียวมาก็ง่ายชอบที่เมืองมันยังแบบรักษาของเดิมไว้อะแล้วก็ไม่ได้ต้องไปทำให้มันใหญ่โตแบบว่าต้องทำใหม่ต้องแบบให้มันแบบดูใหม่แบบอะไรอย่างนั้นแต่ว่ากลายเป็นว่าการอนุรักษ์เอาไว้นี่แหละเรียกคนมาและทำให้เมืองมันน่ารักและมันกลมกลืนกับ
อืม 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 อืม
ธรรมชาติที่มันเป็นอะ
อืม
はい、チーズ。OK。
ありがとうありがとうございます。
OK、ありがとう。はい、Thank you. はい、 Good luck.
เฮ้ยสวยว่ะพี่นี่คือกำมะถันใช่ไหมสียังโหดคือเป็นประเทศที่มีแบบน้ำพุร้อนเยอะมากจริงๆอ่ะ
อืม อ๋อ
ร้อนเหมือนกันนะ
เริ่มแช่เท้าก่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยไปตัว อยากแช่มากแล้วเมื่อยตัว